เชี่ยทำไมซอมบี้ตรงนั้นมันเยอะจังเลยวะน่ะ เชี่ยเชี่ยทะลุโลเลยทะลุโลเลยโอ้โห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 เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่น่าไหวไม่น่าไหว ไปแล้วโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยว้า โอ้ย ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำระบบ skill กันนะครับนะ ซึ่งมันก็จะเป็นไปตามที่ทุกคนเห็น ตอนต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือ skill กระโดดวิ่ง หรือถือดาบแล้ววิ่งเร็ว อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้จะมีสอนแล้วก็ถ้าใครอยากแบบเปลี่ยนเอฟเฟกต์แบบถืออันนี้แล้วเป็นแบบกระโดดหรือตีแรงหรือวิ่งเร็ว เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาจัดการกับฝูงซอมบี้ไอ้พวกนี้ก่อนนะ โดยที่เราจะเปิด mod ก่อนเลย นะก็คิวไปเลย ตายไส้ไก่ เรียบร้อย easy มากเลยนะ ซอมบี้ทั้งฝูงยังทำอะไรเราไม่ได้ โคตรตึงโคตรตึง เดี๋ยวผมเอาโลกออกก่อนเดี๋ยวมันบังตานะครับ ก็ โอเคมาเข้าเรื่อง ก็สิ่งที่เราจะทำก็คือ skill ใช่ไหมครับ โดยที่มันจะมีระบบ cooldown ด้วยนะครับนะ ก็ให้ทุกคนออกแบบ scoreboard ที่แบบมี cooldown ด้วยนะครับเดี๋ยวอยู่ไหน เนี่ยทุกคนต้องออกแบบ scoreboard ที่แบบมี cooldown ด้วยนะครับ cooldown อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็แบบ เวลาใช้มันจะขึ้น cooldown แบบนี้นะครับนะเนี่ยเห็นไหม แล้วเวลา cooldown หมดก็จะได้ของคืนนะครับ มา โดยที่ ผม ขอเตือนเอาไว้ก่อนว่า scoreboard ธรรมดาที่แบบเป็นของธรรมดาที่เราใช้ใน map ทั่วไปก็คือแบบแสดงพวกเงินของ player หรือ ข้อความต่างๆเกี่ยวกับ map ของเราแบบใช้เป็นหลักเลยอ่ะแบบใช้เป็นหลักอ่ะ ก็ตรง at a ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเพิ่ม scoreboard เอ้ย score แล้วก็เท่ากับ c เท่ากับ0 c คืออะไร c ย่อมาจาก cooldown นะครับ วิธี add scoreboard ก็เข้ามาที่ช่องแชทนะครับ แล้วก็ พิมพ์ scoreboard นะครับนะ scoreboard อย่างนี้นะ แล้วก็พิมพ์อย่างนี้เลย นะ อุ้ยเขียนผิด เติมตัว s ด้วย แล้วก็ add นะครับ แล้วก็อะไรก็ได้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้ cooldown นะครับ cooldown อย่างนี้ แต่ผมใช้เป็น C มันย่อง่ายดีนะครับ พอเขียนชื่อตัวแปรเสร็จแล้วก็ เว้นวรรคแล้วก็ dummy นะครับ นะ หรือใครจะไม่เอา cooldown ก็ได้เป็น rate เขียนไงวะ rate เขียนนี้เปล่า ก็แล้วแต่นะครับ จะเอาอะไรก็ได้เป็น G ก็ได้เป็น L ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาใช้แบบเวลาประกาศชื่อตัวแปรเสร็จก็อย่าลืมพิมพ์ dummy นะครับ แล้วก็กดอันนี้ไปเลย ซึ่งผมไม่กดนะ ผม add มาแล้วนะ ก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ command ที่แบบเป็นหลักเป็น scoreboard หลักของ map ที่ player ทุกคนจะต้องแสดงนะครับ ก็จะพิมพ์ตรง at a ตรงนี้นะครับ ให้ score cooldown เท่ากับ 0 หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ ของทุกคน แต่ขอแค่ให้มันมีความหมายว่าเป็น cooldown นะครับนะ ให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็น cooldown นะ ก็ให้ cooldown เท่ากับ 0 ส่วน command ที่แบบว่าทุกคนเพิ่มขึ้นเข้ามาแล้วก็คือ command แบบ cooldown แบบ scoreboard ที่เพิ่ม cooldown เข้ามา ก็พิมพ์เหมือนเดิมเลย ก็อย่างนี้เลย แล้วก็ score เท่ากับ c ต้องไม่เท่ากับ 0 ถามว่าทำไมต้องอันนี้เท่ากับ 0 แล้วอันนี้ทำไมต้องไม่เท่ากับ 0 เพราะว่าถ้าอันเนี้ยไม่เท่ากับ 0อ่ะ คือมันจะเวลาแบบเราใช้ skill ไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลบให้ดูเลย ผมทำให้ดูเลย ทำให้ดูเลยนะ ถ้าแบบเวลาเราใช้ skill ไปแล้วอ่ะ คือสกอร์มันจะทับกัน แล้วมันก็จะกระพริบนะครับ อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ มันก็จะกระพริบนะ เอ๊ะทำไมมันไม่กระพริบวะ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะกระพริบนะ เราเลยจำเป็นต้องเพิ่ม score c ต้องเท่ากับ 0 ถามว่าทำไม c ต้องเท่ากับ 0 เพราะว่าถ้า c มันไม่เท่ากับ 0อ่ะ ก็หมายความว่าแบบเรากำลัง cooldown อยู่นะครับ แบบมันกำลังติด cooldown อยู่ ก็คือเวลาที่เราติด cooldown เราก็ต้องแสดง cooldown ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราไม่ติด cooldown แล้วก็คือ c มันเท่ากับ 0 ก็คือ cooldown มันเป็น 0 วิแล้วก็คือมันหมด cooldown แล้ว เราก็ไม่ต้องแสดง cooldown นะครับ นะ ส่วน command อันเนี้ยก็คือมัน c ต้องไม่เท่ากับ 0 ก็คือตราบใดที่มันยังไม่หมด cooldown หรือว่า c cooldown ยังไม่เท่ากับ 0 วิ มันก็จะแสดง cooldown นะครับ นะ มันก็จะประมาณนี้ อ่ะ โอเค ต่อไปเราก็จะกำหนดว่าจะให้ผู้เล่นถืออะไรแล้ว ถืออะไรแล้วแบบว่าเป็น skill นะครับ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าเอาเป็น glowstone ดีไหม หรืออะไรดี เนี่ยนี่ glowstone นะ อะไรดี slime ball nether star ดีกว่า เอาเป็นว่าแบบถ้าถือ nether star แล้วอะไรดี ถ้าถือ nether star แล้วจะให้เพิ่มเอฟเฟกต์ กันไฟดีไหมไม่เอาดีกว่า อะไรดี regen เลือดไฟ regen เลือดไวแล้วกันนะ มาดูกันนะครับว่า มันต้องใช้คำสั่งอะไรนะ ก็วาง command กันเลย แล้วก็พิมพ์ในช่องแชทนะครับ execute นะพิมพ์ตามเลยนะ เดี๋ยวผมอธิบาย as at a นะครับ ก็คือถามว่าทำไมต้อง at a เราต้องตรวจสอบผู้เล่นทุกคนนะครับว่าคนไหนได้ ถือ Nether Star หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ถือก็ผ่านไปไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ เรายังไม่ได้ระบุขอบเขตนะครับ ก็คือถ้าเราใช้ at a เฉยๆก็คือมันจะแสดงผลทุกคนนะครับ เราเลยจำเป็นต้องระบุว่าผู้เล่นมันต้องถือ แบบว่า Nether Star หรือถือไอเทมที่เราต้องการ โดยใช้ประเภทคือ has item นะครับ นะ ซึ่งช่องผมเคยสอน has item อยู่เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเสียงผมยังเด็กอยู่เลย นะ ยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลยนะ ก็ระบุเป็น hash item แล้วก็เท่ากับ แล้วก็วงเล็บปีกกาอย่างนี้ แล้วก็พิมพ์ item นะครับ พิมพ์ item แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ชื่อ item ของทุกคนนะครับ ของผมเป็น Nether Star ก็พิมพ์ไปเลย Nether Star นะครับอุ้ย Star อย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ ก็คือถ้าเราระบุแค่ item เท่ากับ Nether Star ก็คือใครที่มี Nether Star ก็จะได้เอฟเฟกนี้ไป ก็คือไม่เราไม่ต้องการ เราต้องให้ถือถึงจะมีเอฟเฟกนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์เครื่องหมายลูกน้ำไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ location นะครับ นะ ก็คือระบุตำแหน่งนะครับ ระบุตำแหน่งว่าเราต้องการให้ แบบเราต้องการให้ตำแหน่งมันอยู่ไอเทมเนี้ยมันอยู่ตำแหน่งไหนของ player เช่นอยู่ใน inventory อยู่ใน hotbar ก็คือแบบ เป็น main แบบว่าที่มันมี 8 ช่องที่เราเลือกได้ 8 ไอเทม แล้วก็มี ที่ใส่โล่ชุดเกราะ แบ่งออกเป็น4หมวดก็ มีหัวตัวกางเกงรองเท้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอาเป็น main ก็คือเราจะเอาเป็นเฉพาะตอนที่เราถือก็คือ สล็อต แล้วก็ dot อันนี้พิมพ์ตามเลยนะ มันจะเป็น อย่างนี้เป็นประเภทนี้เท่านั้นนะครับ มันมีอันเดียว นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ พิมพ์ตามเลยนะครับนะ ก็ต่อไปก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ run นะครับ จะณที่นี้ใครจะให้แบบอะไรก็ได้นะครับ เป็น set block เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาสอนแบบสกิลแบบ advance นะครับ แบบกดใช้สกิลแล้วแบบมีอะไรตกลงมาจากฟ้าโดนพวก player พวก monster อะไรพวกนี้นะครับนะ แต่ผมขอสอน สกิลพื้นฐานแล้วก็ระบบจับคู่แล้วก็ดันบอสให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนแน่ๆนะ ซึ่งไอ้พวกคำสั่งพวกนี้มันต้องใช้เวลาหน่อย ผมก็จะ พยายามลงให้บ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งเราตามที่เราตกลงกันไว้ตอนนั้นนะครับ ว่าผมจะให้ถือ Nether Star แล้วให้ Effect Player เป็น Regen เลือดไวนะครับ Add S นะครับ Regen เลือด Regen เลือด นี่ Regen เลือดไวก็อันนี้เลย Heal นะครับ Heal Boost นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรคระยะเวลาเอากี่วิก็ได้นะครับ ผมเอาวิเดียวพอ เอ้ย ไม่ เอาสัก5วิแล้วกันนะครับ แล้วก็ระดับ2พอนะครับ แล้วก็ true หรือ false ก็คือถ้า false ก็คือมันจะมีฟองอากาศ เป็นฟองยานะครับ แต่ถ้า true มันจะไม่มีฟอง ผมเอาเป็น true นะครับ นะ แล้วก็ copy มานะ แล้วก็ใส่ใน command เลยนะที่เราตั้งไว้ตอนแรก ก็จะยาวหน่อยๆนะครับ ไม่เป็นไร นะ ก็พิมพ์ปรับเป็น repeat always active นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ถือ Nether Star แล้วมันก็จะมีเห็นไหมครับ ก็จะ เป็น regen เลือดไวนะครับ ซึ่ง คือว่าถ้าเราถือไปก็คือมันจะแบบ เป็น infinity เลย ขอแค่เราถืออยู่ ซึ่งอย่างนี้เราไม่ชอบนะครับ อยากให้มันมี cooldown ก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียว นาน 5 วินะครับ ผมก็จะ add cooldown ไปนะ แล้วก็วางคำสั่งเดิมเลยนะ วางคำสั่งเดิมเลย แล้วก็ลบอันนี้ออก ลบเอฟเฟกออกนะครับ โอ้ย พิมพ์ไม่ติดอีกแล้ว เป็น scoreboard แทนนะครับ scoreboard โอ้ย เขียนผิด แล้วก็ player นะ set เอ๊ะ ไม่ดีกว่า add ดีกว่า add s นะครับ แล้วก็ตามด้วย cooldown ของทุกคนตัวแปร cooldown ของทุกคนอาจจะเป็น cooldown เต็มๆเลยก็ได้ชื่อ cooldown แบบเต็มๆเลย หรือ เป็นชื่อย่อแบบผมก็คือ C หรือจะเป็นหรือใครจะตั้งเป็น CO หรือ CD ก็คือหมายความว่าคือ C คู C ก็คือคู D ก็คือดาวนะ ผมเป็น C อย่างเดียว แล้วก็เซตเป็นวินะครับ ทุกคนอยากให้มัน cooldown กี่วิก็ใส่ไปเลย ผมจะสัก10 วิพอนะครับ นะ ส่วนปรับก็ปรับเป็น cyan always active นะครับ นะ ต่อไปใครจะให้แบบว่า ยังไงดีอะแบบ คือ แบบเรากดไปแล้วใช่ไหม แบบเรากดไปอย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะ add มารัวๆ ซึ่งคือเดี๋ยว cooldown มันก็จะเยอะเกินไป ก็มันจะแบบยังไงเดียคือมันเยอะเกินไป เราต้องเคลียร์ทิ้งนะครับ เพื่อกันไม่ให้ cooldown มันเยอะเกิน ก็จะเคลียร์ของทิ้งแล้วเราค่อย give ให้มันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วางคำสั่งเดิมเลยนะ ใช้แบบคำสั่งเดิมยาวๆเลย โอ้ยพิมพ์ไม่ได้อีกแล้ว ก็ ก่อนที่จะเคลียร์ของนะครับ ให้ทุกคนคิดดีๆ ว่าจะเพิ่มคำสั่งเสียงก่อน หรือเปล่า หรือจะแสดงข้อความ title ก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่ทำนะครับ ผมเลยเคลียร์ออกไปเลย เขียนถูกป่าวะ add s นะครับ แล้วก็เคลียร์ nether star nether เขียนถูกป่าวะ ถูกแหละ มั้ง star ใช่เปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเค ถูกแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ แค่นี้แบบเรามันก็หายแล้ว แต่ว่าคือมันหาย ใช่ nether star เราหาย เราเลยจำเป็นต้อง give nether star แต่เราอันนี้เป็น command ของระบบ cooldown นะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งลืมบอกก็คือการลดวินะครับ ลด cooldown นะครับ มันก็จะ ก็ให้เขียนอย่างนี้นะครับ ก็ scoreboard นะครับ scoreboard scoreboard player remove แล้วก็ตามด้วย at at อะไรดี at a นะครับ แล้วก็เราก็ต้องถ้าแบบมันเป็นเท่ากับ0แล้วเราจะให้มันหยุดนะครับ แบบ cooldown เท่ากับ0แล้วจะให้หยุด เดี๋ยวมันจะติดลบนะครับC ต้องเท่ากับไม่เท่ากับ0นะครับ ถ้าเท่ากับ0ก็คือแบบมันจะลบแค่ตอนเฉพาะ c แบบ cooldown มันเท่ากับ0ก็คือมันจะติดลบ ซึ่งไม่เราไม่ทำอย่างนี้นะ ก็คือถ้ามันไม่เท่ากับ0ก็คือหมายถึงว่า แบบ1 2 3 4ไปเรื่อยๆ หรือถ้าเป็นจำนวนลบก็ลบ1ลบ2ลบ3อะไรประมาณนี้ แต่ของเราจะเป็นจำนวนเต็มก็คือ1 2 3 4ก็จะลบก็ต่อเมื่อ cooldown ไม่เท่ากับ0นะ ก็ลบ c ไปเลย1นะครับ แล้วก็ปรับเป็น always เอ้ยปรับเป็น repeat always active แล้วก็ delay tick อันนี้ต้องใส่นะครับ ถ้าไม่ใส่คือมันจะลดเร็วเกินไป ใส่ไป 20 นะครับ 20 ก็คือ1วินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ เราจะทำระบบ แบบสมมุติว่า cooldown มันเป็น0แล้ว เราก็จะ give Nether Star คืน player นะครับ เราก็ วาง command แยกนะครับ แล้วก็พิมพ์ ทับ give นะครับ @s นะครับ ไม่ดีกว่า @a ดีกว่า ก็พอ @a ใช่ไหมครับ ก็จะเขียนเป็น scoreboard score เฉยๆ แล้วก็ c ต้องเท่ากับ1นะครับเว้ย เท่ากับ1นะครับ แล้วก็ไอเทมที่ทุกคน แบบ ตั้งเป็น skill เมื่อกี้นะครับ เช่น ทุกคนอาจจะตั้งเป็น แบบว่าพวก diamond อะไรพวกนี้ หรือทอง หรือ พวก ไอเทมที่คนตั้งนะครับ ของผมเป็น Nether Star ก็ นี่พิมพ์ Nether Star ไปเลยนะ Nether Star นะครับ add มา1พอนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถามว่าทำไม cooldown ต้องเท่ากับ1คือว่าปัญหาของมันก็คือ ถ้าผมไม่อยากทำตัวแปรเยอะนะครับ ผมก็เลยแบบ ถ้า cooldown มันเป็น0อ่ะ คือมันจะ give มาให้รัวๆเลย แล้ว มันของมันจะเต็มตัวนะครับ มันก็เลยต้องเป็น cooldown เท่ากับ1นะครับ มันก็จะ give มาให้แค่1อันนะ delay tick 19นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น19ก็คือ มันแบบนับ1ไปแล้วใช่ไหมครับ แบบมันจะเป็นจังหวะที่ เสี้ยววิก่อนที่มันจะนับ0นะครับ มันแค่เสี้ยววิเท่านั้น ก็คือมันเลยจะใกล้เคียงกับที่เราตั้ง เราเลยต้องตั้ง delay tick เป็น19นะครับ นะ แล้วก็ปรับเป็น always active แล้วก็ ปรับเป็น เอ้ย ปรับเป็น repeat always active นะครับ ก็มาลองดูกันนะครับNether Star อยู่ไหน Nether Star นะถือไปเลย เห็นไหม ก็จะ regen เลือดเร็วนะครับ แล้วก็รอ cooldown นะ รอรอรอ แล้วไอเทมก็จะกลับมา เห็นไหมครับ ไอเทมก็จะกลับมา ซึ่งมันทับนะครับ ผมทำมันทับกับไอเทมที่แล้วนะ ก็ถ้าใครอยากทำอีก skill หนึ่งก็แนะนำให้ใส่ตัวแปร cooldown ใหม่นะครับ แบบตั้งสมมุติว่า เออเป็นอันแรกเป็น cooldown อันแรกเป็น C แบบ cooldown ของ skill แรกคือ C skill 2ก็ C 1หรือ C 2ก็ได้ อาจจะเป็นพอ skill 3ก็ C 3 skill แบบ4ก็ C 4เราห้ามใช้cooldown ทับกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาตามหลังได้นะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะ regen เลือดไวนะครับ เป็นเวลา 5 วินะ มันก็ไม่ได้ยาก เดี๋ยว give มาสองอันเลยเหรอ บางทีก็อาจจะมีปัญหาได้บ้าง แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ นะ ระบบนี้ผมเคยใช้แล้วมันก็ยังไม่เคยแบบเกิดบั๊กอะไรสักทีนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดไลค์เยอะๆเลย ถ้ายิ่งกดไลค์เยอะเดี๋ยวผมจะลงคลิปไวนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ 150 sub นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนระบบจับคู่นะครับ กับระบบบอสนะครับ ซึ่งผมจะสอนระบบจับคู่ player ก่อนนะครับ แล้วค่อยทำระบบบอสนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ